สวัสดีค่ะ ชื่อว่านิราดาสแปงบาร์ ทันชื่อเล่นว่าน้องนิซ่าค่ะ อา อายุห้าขวบค่ะ แล้วอนุบาลสองค่ะ น้องผู้โดยสารวันนี้น่ะ อา อาจจะเอารับอะไรดีคะ
มีอะไรให้บ้างคะ
โอ้ย มีทุกอย่างเลยค่ะ
เสียงฟ้าค่ะ
ฮะ เสียงฟ้าเหรอคะมีกระแป้งกระป๋องนี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่ มันจะช่วยเสียงฟ้าได้เหรอคะ
ค่ะ นี่ใช้ระบบเสียงฟ้าค่ะ เนี่ย กึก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 กับ แต่มันยังร้องอยู่นะคะ เพราะว่า อ่ะ อันนี้นะมันนะช่วยได้แค่ห้าสิบลิตรค่ะ
<laughs> อะไรคือห้าสิบลิตร
มันหมดแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้เนี่ย เนี่ยไม่เอา มันหมดแล้ว
อ๋อมันก็เลยช่วยเสียงฟ้าไม่ได้เพราะมันหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ แล้วผู้โดยสารจะเอาอะไรไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาอะไรละคะโอเคสั่งอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้เลยแถมให้ทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปด้วยนะคะ จะได้ถือของไม่หนักเอา
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ บ๊ายบาย